สวัสดีค่ะ ช่องฮักนะอีสานนะคะมื้อนี้เฮาก็สิมาเว้าเรื่องอ่าป้าแต๋นเนาะค่ะเนาะ อ่ามื้อวานนี้ก็มีคนใช้ Facebook อ่าเพิ่นโพสต์ว่า ถึงจะไลฟ์สดก็ได้นะ ตอนที่อยู่บ้านไม่ใช่ตอนไปงานเพิ่นว่าเนาะอืมมันไม่สมควรหรอก YouTube ก็มีอยู่แล้ว YouTube บางคน บางช่วง ก็พูดแฝะว่า แกไลฟ์สด ทีก็ดูดคนดูไป เห็นใจยูทูบเบอร์บ้างเขาก็ช่วยทุกอย่างเพิ่นก็ว่าเนาะ เตือนป้าแต๋น อย่าทำ อ่าก็คือสาเหตุเมื่อวานนี้เนาะค่ะพี่น้อง ป้ากับลุง เราไปงานมอบทุนการศึกษาอยู่โรงเรียนจังหวัดขอนแก่นเนาะค่ะเนาะบัดที่นี่ อ่า ป้าเราก็ เฮ็ดช่อง YouTube ของเราอยู่แล้ว เราก็เลยเอาโทรศัพท์ขึ้นมาไลฟ์สด ช่วงช่วงที่เราไลฟ์สดก็เป็นช่วงที่บ่ทันได้มอบทุนดอกพี่น้องเป็นช่วงที่อ่ากำลัง คุยกัน อยู่เทิงโต๊ะกับอ่าคณะครูป้าเราก็เลยอ่าเอาโทรศัพท์ขึ้นมาไลฟ์สด มันก็เลยมีคน อ่าซึ่ง อ่ายูทูบเบอร์ก็หลายคนเนาะบางช่วงบางตอนเขาก็ถ่ายบัดทีนี้อันก็มีคนเห็นเพิ่นก็เลยมาโพสต์ แต่ว่าในมุมมองอ่าในมุมมองของอันข้อยนี่ข้อยก็คิดว่า คนโพสต์ก็บ่รู้ว่าอ่าเพิ่นคิดจั่งใดเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นโพสต์ คันเพิ่นหวังดีกับป้าเพิ่นก็คือบ่บอกป้าโดยตรง ว่าเออป้า ยามออกการออกงานป้าก็บ่สมควรเฮ็ดจั่งซี้ป้า ป้าอ่า ควร ให้คนอื่น อัดคลิปไว้ให้ก็ได้แล้วก็มาเฮ็ดคลิปทีหลังหรือว่าจั่งใดก็เอ่อบอกเลาโดยตรงก็ ในมุมมองของข้อยก็บ่สมควรว่าสิมามาโพสต์ว่าเลาเนาะค่ะเพราะว่าบางเทื่อบางอย่างป้าก็อาจป้ากับลุงก็อาจบ่ทันได้ระวังตัวเนาะค่ะเนาะแต่ว่าในความคิดของหนูการเฮ็ดช่อง YouTube มันก็เป็นงานอย่างหนึ่งมันก็เป็นงานอย่างหนึ่งของเราก็เป็นงานอย่างหนึ่งของของป้าแต๋นเนาะค่ะเนาะ อ่า ที่ เราเฮ็ดก็เพราะว่าเราอยากมีรายได้เข้าอีกทางหนึ่งเพราะว่าเราก็ต้องจ่ายค่างวดรถค่าน้ำค่าไฟค่าเทอมลูกคือเรานี่ล่ะพี่น้องแต่ว่ามันก็แม่นอยู่คำที่เพิ่นว่าว่าให้เบิ่งสถานที่ให้เบิ่งว่างานนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่ไปหลายส่ำใดคันอยู่บ้านเจ้าของก็เฮ็ดได้คือเพิ่นว่านั่นล่ะแต่ว่าก็ ให้เว้ากับเลาโดยตรงบ่แม่นว่าให้ออกมาโพสต์จั่งซี้เนาะค่ะเนาะ อ่าซึ่งก็ มี คนเห็นนำแล้วก็บ่เห็นนำหลายๆคนเพิ่นก็อ่าคอมเมนต์คอมเมนต์มาอัน ใต้โพสต์เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็บอกว่าผู้ลางคนเพิ่นก็บอกว่า อ่า แม่นค่ะ ป้าบ่สมควรอ่า ไลฟ์สดในงานให้เกียรติลุงแหน่จักหน่อยก็ดีเพิ่นก็ว่าเนาะอีกผู้หนึ่งเพิ่นก็บอกว่าจริงด้วยค่ะ เวลาออกงาน ป้าอย่าป้าไม่ควรติดโทรศัพท์เกินไป ไม่สนใจคนอื่นเลย อ่าเพิ่นก็ว่าจั่งซี้เนาะอีกคอมเมนต์หนึ่งเพิ่นก็บอกว่า อ่า ก่อน ก่อนเป็น เอฟ ซี นางนะคะ ทุกวันนี้เห็นนางเป็นอย่างนี้เลิกติดตามเลยค่ะคุณลางคนว่าเนาะอ่าอีกคอมเมนต์หนึ่งเพิ่นก็บอกว่า ไม่ใช่อย่างนั้นจ้าดูให้จบก่อนป้าแตน อ่า ทำตอนที่ ยังไม่ได้มอบทุนการศึกษานะคะสังเกตดูดีๆ อืมเพิ่นก็ว่าเนาะ อ่าอีกคอมเมนต์หนึ่งเพิ่นก็บอกว่า ใคร ใครจะรัก ใครจะชังก็ช่างเขาเถิด เอามุมที่เราคิดแล้วกันเนาะเราก็ว่าป้าก็ไม่ผิดเพิ่นก็ว่าเนาะ อ่าอีกคอมเมนต์หนึ่งเพิ่นก็บอกว่าคนที่ว่าป้าแตนก็ว่าเกินไปจับผิดทุกเวลาเลยคนเรา อ่า ตื่นเช้ามาก็ต้องทำมาหากินทุกคนแหละค่ะอืม อ่าอีกคอมเมนต์หนึ่งเพิ่นก็บอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติของคนปกติทั่วไป บางทีก็อาจจะลืมตัวบ้างแต่ป้าก็ต้องให้เกียรติสถานที่นะคะเนาะ อีกคอมเมนต์หนึ่งเพิ่นก็บอกว่า อ่าป้าแกก็อยากมีรายได้จาก YouTube แกก็มีช่อง YouTube มีคนติดตาม ก็เยอะเวลาป้าไม่ไลฟ์สดก็ว่าแก อ่าเวลาป้าไลฟ์สดก็ว่าแกคนเราก็เอาใจยากเนาะเพิ่นก็ว่าอืม อ่าอีกคอมเมนต์หนึ่งเพิ่นก็บอกว่า มันคืองานของป้าแกเพราะถ้าแกไม่มีงาน แกก็ไม่มีเงินแกก็ต้องทำมาหากินอย่าว่าแกเลยเนาะว่าเออ อีกคอมเมนต์หนึ่งเพิ่นก็ว่า อ่าแต่ก็จริงนะ ป้าไม่ควรเล่นโทรศัพท์ในโต๊ะประชุม หรือนั่งกับคนอื่นหลายๆคนอย่างน้อยๆป้าก็ต้องให้เกียรติลุงพลบ้างเพราะลุงพลไปมอบกันไปมอบทุนการศึกษา และมีคนรู้จักลุงพลมากมายอ่าอีกคอมเมนต์หนึ่งเพิ่นก็บอกว่า อ่าเขาบอกตั้งแต่ตอนไปทำบุญแล้วว่า อ่า มันไม่เหมาะสมป้าไม่ควรที่จะทำในฐานะที่ป้าไปคือผู้มอบทุนการศึกษา อีกคอมเมนต์เพิ่นก็บอกว่า พูดพูดอีกก็ถูกอีกค่ะ แต่ป้าก็ต้องทำมาหากินนะคะ ต้องเข้าใจป้าด้วย อืม ต่างคนต่างความคิดพี่น้องเนาะหลายๆความคิดก็คือที่อ่านที่อ่านให้ฟังก็อยากให้อ่าแชร์ให้มันถึงลุงพลกับป้าแต๋นให้เพิ่นมองว่าอ่าในกรณีจั่งซี้ คนอื่นเขาคิดเขามองเราจั่งใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะเราสิได้เอาไปปรับปรับปรุงแก้ไข เทื่อหน้าเราสิบ่ได้เฮ็ด ต่อไปลุงกับป้าเราก็สิได้ระวังตัวของเราเต็มที่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าอ่า บางคนก็เห็นดีนำบางคนก็อ่าอาจจะบ่เห็นดีนำแต่ว่าอ่า หนูนี่เว้าอ่ากลางๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะเราก็เป็นคนกลางเราก็เว้ากลางๆว่า อ่าป้าก็ต้องเบิ่งกาลเทศะ อ่าก็ต้องมีก็ต้องให้เกียรติสถานที่ให้เกียรติเจ้าของงาน บางเทื่อบางอย่างเนาะค่ะเนาะเราก็ฟังฟังไว้ก็ดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่าคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละค่ะพี่น้องฝากแหน่เด้อฝากกดแชร์กดไลค์ฝากช่องฮักนะอีสานแหน่เด้อค่ะพี่น้องเด้อฝากกดติดตามกันแหน่เด้อค่ะ